สวัสดีครับผมล็อกกี้ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนมื่อนี้ข้าพเจ้าจะ บาทีที่ว่าทุกคนเข้ามาครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมือนี้ข้าพเจ้ากับิมาว่าเรื่องบุญ่วงเหือ เพราะว่าปีที่ผ่านมาบริจัดเนื่องจากว่าเจอวิกฤตโควิด COVID -19 เนาะโควิด -19 ที่ผ่านมามเรื่องที่ว่าบริจัดงานบุญปีนี้จะเป็นปีทำอิฐเนาะที่ได้มาจัดงานสมเด็อ ในรอบสองสามปีที่ผ่านมาเนะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอะไรนั้นเสรอนทานฮับสมและฮับฟังกันได้เลย Let's go อา้าวข้าพเจ้าจะมาอ่านเรื่องบุญปีใหม่หลาวนะบุญปีใหม่ลาบ บุญทวงเหือโรงพระบางแคว่งล่องพระบางร่องักร่อหาเนาะรายการเคลื่อนไหวบุญห่อข้าปรับดินทวงเหือเดือนเก้าประจำปีพอซ5อ5่องผ่้าพอซ2่องผ่างที่นครร่วงพระบางมรดกโลก คณะกรรมการจัดการงานบุญขอหอเข้าประดับดินส่วนเงือเดือนเก้าขอซ่อสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอซ่อสองพันสองร้อยได้กำหนดเอารายการบุญมีดังนี้หนึ่งวันที่มือวันที่สิบหกห้าสาวหกเดือนสิงหา ีส2,022น,นี้แมนเป็นมือเปิดงานตลาดนัดวางแสดงสินค้าที่เดินทัดร่วมทุกคนจะเห็นเดนเนอรถ้าทุกคนเคยมาโลหะบานจะเคยเห็นท่าร่วงพบางท่าร่วงพบางจะมีการวางสินค้าต่างๆอยู่ท่าร่วงนับแต่วันที่16พฤษภาคมที่16 เดือนแปดมาทุกคนเนาะทุกคนสามารถมาเบิงใดที่เดือนทางล่วงขบาลมือที่สองจะเป็นมือแฮมแปดคำเดือนเก้าที่สอขอซ่อส่องผ่นห้าร้อยหกส้าุมกับวันเสาวันที่สเดือนแปดซ่องผ่นเสาซ้องมือแปดคำมีเมน จะเป็นส้มเหืออยู่ที่บานฮัทเฮียนบานไม่ค่องข้าพเจ้าสือบานฮัทเฮียนและจะเป็นเจ้าภาพจัดงานส้มเหือหานฮัทเฮียนบันที่สาวแปดขัน้อทุกคนเป็นบานใหม่ค่องข้าพเจ้าอยู่ปัจจุบันนี้แหละอยู่ร่วงกบบางบันนี้ ข้อที่สามมือแฮมสิบ่องคำเดือนเกาพอซ่อสองพันห้าร้หกสบห้ากุ่มกับบรรพุธท,ที่บรรพุธนาทุกคนวันที่ซาซี่เดือนแปซสองพัสองซองจะเป็นอ่าช่วงเหือที่ยึงยึงดงบานสังคโลก บ้านทังคัโลกวันที่สิบสองนะทุกคนเนาะวันที่สิบสองถึงจะมาฮอดนี้จะเป็นการส่งเหืออยู่บ้านทังคัโลกเด้อทุกคนเด้อบ้านทังคัโลกไปทางใต้กรุงศรีนะทุกคนไปทางใต้กรุงศรีบันทังคัโลกให้ได้มาร่วมบางนาะจุ้ยนะทุกคนขั้วโลกเด้ออ่า พิชอปเนาะมือวันพุทธที่ซาซีทุกคนมาเที่ยวร่วงบางได้เนาะสฉพาะเดดแปดนี้จะมีบุญไล่ายางได้ทุกคนนั่งบัะนัดทุกคนอ้าวมือวันที่ซีข้อที่ซีทุกคน จะเป็นมือแหม13บสาคำแหม13บสาคำเดือนเกาแหม13บสาคำเดือนเก้าประชาสอยหกสิากรุงรำบันพาหัตทุกคนบันพาหัตวันที่สอหวันที่สอหเดือน8ปดสองพันสองเริ่มเต่เวลาหกโมงครึ่งห้าสิมจะมีการโลลาทุกคน นงตลาดนับแว็บมวลสนทุกคนตามเส้นทางซีสตางวงทุกคนเริ่มแต่ซ้ำเนียบบานจุ่มของห่อผ้าบาง5ซ้ำเนียบเกียวถาดการและคนทรงแครงคือจะว่าง่ายเลยทุกคนมันจะเริ่มแต่ ตลาดมืดแทวตลาดมืดไปฮอดอเดินถาดนอดทุกคนจะมีการวางงานแสดงสินค้าในทุกๆปีส่วนโควิดบทันมาฮอดจะวางใครเครื่องเต็มทางรถทันทุกคนทุกคนสามารถไปเบิงกันได้นอกล่ว่างปีนี้คือคืนเด้ทุกคนเนึ่งจะว่าโควิด กำลังจะหมดไปเนาะทุกคนเนาะเนาะประมาณเวลาหนึ่งโมงชมการแข่งขันกีฬาเฮื่อเจสกี้ที่น้ำคลองดอนไซมงคุนเนาะทุกคนเวลาหนึ่งโมงจะมีการแข่งขันเจสกี้อยู่ดอนไซมงคุนทุกคนดอนไซมงคุนเพิ่นแปลงไม้ ทุกคนยังโบทันเห็นล่าไปเบิ่งกันได้เนาะอยู่ใกล้กับสิงแมียน,น,นทุกคนอยู่ปากคานนะเนาะทุกคนไปเบิ่งกันได้เพิ่นจะมีการจัดแข่งขันเจ็ตสกีเดย์ทุกคนเข้าไปเบิ่งกันได้เนาะเนะอ้าเข้าใจเนาะทุกคนเนาะเอาบัดนี้ข้อที่ห้ามือแฮมซิปซีคัเดือนเก้าขอซอ ท,ที่ห6เตือนแป,ด,ปดสโซส,สอ2เริ่มแต่เ,ตเวลา5โมงครับึ่งตอนเ้าการนำพักลัดคันต่างๆแคกถึกรึนทางภายในและต่างประเทศตลอดฮอตพอเม่์ประสะสนบรรดาเผาได้เต่าโฮมกันอยู่ซ่องฟังยืนขานเพื่อสม การแข่งขันทรงเหื่อประเพณีเวลาเก้าโมงตอนเช้าเปิดพิธีการแข่งขันทรงเหื่อย่างเป็นทางการเริ่มคู่ทำอิดแมนเหื่อประเพณีตามฮิตของเหื่อนางดำนางดอนแข่งกันลงมาก่อนจากนั้นจึงดำเนินการแข่งขันตามต,ตารางดะ จนฮอตฮอปสิงสนาเลิศและประกาศพ้นมอบรางวันอ่มือวันที่ส 14, 14, 14, 14, ิบสีิบสี่แฮมสิบสี่คำนี้ที่วันสุขวันที่ส6บหกสันสาวช่วนี้เนาะจะมีการแข่งขันเหือส่วนเหืออยู่ยืนขาดอยู่ล่วงข้างทุกคนอยู่ล่วงข้างที่ยืนขาดเนาะทุกคนทุกคนที่เคยมาอาจจะ ทุกคนสามารถไปบึงหรครับสมกันได้เนาะปีนี้มันจะคึกคืนหน่อยคึกคืนแดเพราะว่าโควิดกำลังจะให้ไปแต่ก็ต้องได้ป้องกันตัวเองใส่แมสต์ดดักทุกคนปีนี้จะคึกคืนแดดหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะถ้าโควิดบ,บ,บ่มันระบาดยิ่งรอบ แต่ว่าทุกคนสามารถเข้าไปเบิ่งไปชมกันได้ยูที่ยิงขันเครื่องรอว,วางปีนี้จะเน้นอนที่สาวกได้ทุกคนวันวันที่สาวเมนจะได้จัดขึ้นอยู่บ้านหัดเฮียน วันที่สาวซีเมนจะได้จัดขึ้นที่บันซังคโลกบันซุงเฮอแล้ววันที่สาวห้าเมนจะได้จัดงานกันโลลาตอยู่ลุ่มหว่างแล้ววันที่สาวหกเมนจะได้แข่งขันซุงเฮอ ถ้าทุกคนมักคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข้าพเจ้าแด่เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าให้คลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนอับรมและฟังเข้ข้อเข้าใจ